เตรียมฆ่าเลยอ่ะ
ที่บ้าน AF มีกัน 24 คน หน้าตาดีกันทุกคน
เริ่มก็ดี
หญิงชายปะปนกันไป เอาว่ามา V1 ตัวน้อยตัวน้อย
อ่านดิมองไม่เห็น
เอาจำไม่ได้เหรอ
นี่ อ่านเลย
V1 ตัวน้อย ตัวเล็กจ้อยในผู้ชาย แถมยังเป็นคนขี้อายเขิน เป็นเด็กผู้ชายติดดิน
ไอ้ยะ
V2
มีสองเก็บไว้ก่อน สองตัวเล็กเอ้ย
V2 ตัวเล็ก ก้นงอน X เทมบอกมา หนึ่งใน
V2 ตัวเล็ก ก้นงอนเอ็กเทมบอกมา
1 ใน 3ของดีว่า เห็นเขาว่าชอบพ่นไฟ V3 ตัวจริง เดินตุ้งติ้งบิดไปมา
ชอบเล่นหูเล่นตา เป็นดีว่าของผู้ชาย แล้วV4แมงโก้ ชอบโซโล่บนเวที อยู่ข้างล่างใจไม่ดี บนเวทีใส่กระจาย V5 สาวอ้อ
นอนคุมเงาะหลับสบาย
ไม่ค่อยแค่อะไรมากมาย
แค่ผู้ชายเอาง่ายๆที่หน้าตา
เป็นคน
ง่ายๆ
ง่ายๆที่หน้าตาดี
V6 นักกล้าม
ฝรั่งบ้ากามนั่นเอง ไม่ชอบใส่กางเกง
ไม่ แล้วยืนนักเลงแปลงฟัน V7 ชาว
V7 ชาวร็อก เขาชอบหัวเราะ
หัวเราะ ข้างเป็น
คนเฮฮา จนครูว่าบ้าหรือไง V8 ก็ร็อกอยู่ แต่เป็นชาวร็อกจากแดนไกล มาจากขอนแก่นนั่นไง มอบใจให้เสียงดนตรี V9 พ่อมหา ผูกผ้าเข้ามาขึ้นเวที แต่ว่าชอบใจไม่ดี ถ้าขึ้นเวทีไม่มีส้มมา V10 แตงไทย ตัวเล็กเสียงใหญ่หุ่นดี อันหลังพี่พูดเล่นนะคนดี ฟังใหม่ไหมเข้าใจไหมเมื่อกี้
เข้าใจไหมเนี่ย
V10 แตงไทย ตัวเล็กเสียงใหญ่หุ่นดี อันหลังพี่พูดเล่นนะคนดี แต่ว่าที่มีก็พอใช้ได้ V11
สาวแรป
โยโย
ที่จริง
ก็แซบใช้ได้
ดูดี
แต่ว่าเป็นคนขี้อาย แต่ก็ชอบผู้ชายออดออด V12 กากา เต้นแรงเต้นกาบนเวที ทิ้งทวนอย่างมีศักดิ์ศรี โชว์สนุกดีไม่เป็นรองใคร V13 นักดนตรี เขามีหูดีเหลือหลาย หน้าตาก็ดีในผู้ชาย แต่ก็ขี้อายเหมือนกัน V14 หล่อเทพ แถวบ้านเรียกหน้าตาเมพขิงขิง รัก R&B ด้วยใจจริง โดนพี่ป้อมเข้าสิงบางเวลา V15 หมอสัตว์ รักทั้งสัตว์ทั้งเสียงเพลง กล้ามเป็นมัดห้อยตรงเตง เป็นกันเองกับทุกคนกล้ามเป็นมัดห้อยตรงเตง เป็นกันเองกับทุกคน V16 หมอคน ความรู้ล้นมีดีกรี
ป่วย
มาหาหมอแสนดี วินิจฉัยทันทีให้กินน้ำ
น้ำเยอะนะ
เดี๋ยวเมื่อกี้เมโลดี้ไม่ได้
เอาใหม่
V16 หมอคน ความรู้ล้นมีดีกรี ป่วยมาหาพี่หมอแสนดี วินิจฉัยทันทีให้กินน้ำ V17 เสียงคม เรื่องเส้นผม
มีเป็นแสน
ใช้ข้างหลังลงมาแทน
หน้าเดินควงแขนไปรับลม
V18 น้องเล็ก ตัวไม่เล็กไม่โต แต่ความสามารถมีให้โชว์ ชอบพูดฮัลโหลตลอดเวลา V19 สาวลูกทุ่ง แนวอื่นไม่ยุ่งมุ่งแต่แนวนี้ เป็นเด็กสาวหน้าตาดี ในยามที่ไม่มีคน V20 ไม่ใช่คน เอาใหม่ V20 ไม่ใช่คน เขาเปี่ยมล้นด้วยคุณภาพ เป็น R&B สุดจับ เห็นความสามารถกันทุกคน
อันนี้เด็ดอันนี้เด็ด
เฮ้ยดีกว่า V21 สุด X สาวเอ้ย
V21 V21
หุ่นสุด X ขาวใส V21
หุ่นสุด X ขาวใส บั้นท้ายใหญ่ใช้ได้ เหมือนนางในวันนะเอวี
V22 หลายคนมองว่าเซ็กซี่
22
แถมพุงย้อยกำลังดี เพราะหลายทีเขาก็แมน V23
กิน V23 กินคุ้ม
V23 กินคุ้มยังไงวะ เดี๋ยวแล้วเอาใหม่หลายคนเขาก็
น่าจะเอามาอัดด้วยเนาะ
เขาหลายทีเขาก็แมน V23 กินคุ้ม
กินคุ้ม
แถมเต้นดุมดุมก็ได้ พี่พีเสดิร์ดยังอาย เซ็กซี่เหลือหลายยามเธอคลานเซ็กซี่เหลือหลายยามเธอคลาน V24 รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่จริงเหรอ
ยังไงวะ
ใช้ใหญ่แต่ใจ
V24 รุ่นใหญ่ ใช่ใหญ่ใจแต่ใหญ่ขา
ทุกคนแหวกตอนเธอมา
แค่เห็นขา
เธอก็กลัว
เงินฟ้าเลยเรานักล่าฝัน จะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
โอ๊ยโอ๊ยได้เถอะได้เถอะ
ไม่ว่าจะนานสักเท่าไร จับมือกันไว้ จะรักกันไปตลอดกาลเดี๋ยวใหม่จำไม่ได้ เอ๊ะ
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่